สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟ้าใสเกาะติดกระแสจ้า ช่องนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ แต่นับจากนี้เป็นต้นไปเราจะเจอคลิปในช่องนี้กัน แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้มาชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งกันค่ะ สุดยอดจริงๆเลย สมกับเป็นลูกสาวแห่งชาติ สมกับเป็นลูกสาวของพ่อพ่อแม่แม่ FC จริงๆ แม่ถึงแม้ว่าน้องนะคะจะไม่ค่อยสบาย นั่นคือร่างกายค่ะ แต่ว่าจิตใจของเด็กคนนี้นะสุดยอดมากๆเลย ใจสู้จริงๆเลย นี่แหละค่ะ เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่รู้จัก จำฤดูกาลที่แล้วได้ไหมคะ น้องก็เคยไม่สบายอ่ะ เคยป่วย เสียงหายก็มีปวดท้องก็มีนะคะ เป็นไข้ก็มีถึงขั้นที่ไปนอนโรงพยาบาลมาแล้วก็มี แต่ว่าเด็กคนนี้ก็ใจสู้จริงๆค่ะ หน้าที่ก็คือหน้าที่นักรบย่อมไม่หนีสนามรบและน้องก็เช่นเดียวกันค่ะ ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่ค่อยไหว แต่น้องก็ใจสู้มากๆเลย และเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC เองก็เข้าใจและก็นะคะ อยากให้น้องนั้นพักผ่อนมากๆ ร่างกายจะได้แข็งแรงแล้วก็ขึ้นมา บนเวทีทำงานได้อย่างแบบเต็มประสิทธิภาพ แต่อย่างว่าแหละค่ะ ในเมื่อน้องนะคะรู้ว่าพ่อพ่อแม่แม่นั้นรออยู่หน้าเวทีรออยู่ทางบ้านเพียบเลย ขอแค่ขึ้นมาบนเวทีทักทายนิดๆหน่อยๆก็ยังดี ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่พร้อมแต่ใจของเด็กคนนี้เกินร้อยไปแล้ว จากที่เห็นคอมเมนต์นะคะโอ้คือ ให้กำลังใจน้องกันทั้งนั้นเลย และ ในไลฟ์สดเห็นแบบเพราะว่าแม่แม่มาเขียนมาโอ้แบบสงสารน้องมากๆเลยแม่ฟ้าน้องแบบไม่ค่อยสบายแต่แบบโอ้แบบเด็กคนนี้ใจสู้มากๆเลย นี่แหละค่ะ ยิ่งทำให้พ่อพ่อแม่แม่นั้นคือรักน้องเข้าไปอีก ก็เพราะว่าความรับผิดชอบมันเกินอายุของเด็กคนนี้ไงคะ ฝึกเข้าไว้ค่ะ ฝึกการรับผิดชอบ ฝึกการทำงานแบบนี้แหละ ยิ่ง โตขึ้นในวงการมากเท่าไหร่ ความรับผิดชอบที่แบบเป็นเลิศขนาดเนี้ย FC ไม่ไปไหน FC ก็ให้กำลังใจอยู่นี่แหละค่ะ ตราบใดที่น้องยังเป็นน้องยังน่ารักกับ FC แบบนี้ FC ก็ไม่ทิ้งไปไหนอย่างแน่นอน เห็นไหมคะว่า FC อยู่ทั่วทุกมุมไม่ว่าน้องจะไปทำการแสดงที่ไหน ไม่ว่าจะไปเดี๋ยวนี้นะเดินห้างอะไรก็แล้วแต่แวะเซเว่นก็แล้วแต่ FC รออยู่เพียบเลยยิ่งเส้นทางถ้าเกิดรู้ว่าน้องจะกลับบ้านในเส้นทางไหนหรือเส้นทางที่จะไปทำงานเส้นทางไหนนะมีบรรดา FC ก็ เสี่ยงดวงเอาค่ะว่าน้องจะแวะเซเว่นไหนเพื่อใครโชคดีได้ ไปเจอน้องที่เซเว่นไหนก็แล้วแต่นะคะก็ไม่ลืมในการแชะ ถ่ายรูปกับน้องและเป็นไงคะน้องแบบหยิ่งไหมไม่เลยขอให้แบบว่าได้เห็นว่าใครอยากถ่ายรูปด้วยน้องก็ถ่ายด้วยความยินดีมากๆเลยค่ะสำหรับข่าวลือเมื่อก่อนเห็นไหม ไม่จ่ายเงินไม่ให้เงินไม่มีเงินให้ไม่ได้ถ่ายรูปกับน้องอย่างแน่นอนแต่นั่นข่าวลวงข่าวเท็จข่าว discredit แค่นั้นเองไม่ต้องให้เงินนะคะน้องก็ถ่ายรูปแต่ที่เราเห็นตามที่ต่างๆที่พ่อพ่อแม่แม่ FC น่ะเอาเงินให้น้องก่อนเลย มันเป็นกลายเป็นก็เรียกอะไรล่ะวัฒนธรรมของน้องอุ๋งอิ๋งไปแล้วที่แบบวัฒนธรรมของ FC น้องอุ๋งอิ๋งไปแล้วที่เวลาเขาจะถ่ายรูปก็ให้รางวัลน้องก่อนมันก็เลยทำให้เวลาพวกที่ แอนตี้เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาไปบูลลี่นิดๆเอาไปแซะนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่ทำให้ระคายเคืองผิวของบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC เป็นอันขาดเพราะอะไรแม่ยังไงก็แล้วแต่เขาก็รักและก็ปรารถนาดีกับเด็กน้อยคนนี้ต่อให้จะมีพวกมาแซะสักเท่าไหร่มากันแน่กันแหนสักเท่าไหร่หรือเป็นพวกที่มาจุดประเด็นสักเท่าไหร่ก็ไม่ทำให้ความรักนั้นลดน้อยลงเลยปีใหม่นี้เห็นไหมคะในทั่วทุกมุมไม่ว่าจะแสดงที่ไหนโอ้ยสังกะสีอัญญะอัญญะอัญญะแตกแล้วแตกอีกก็ยังคงเนืองแน่นไปด้วยบรรดา FC ไปให้กำลังใจน้อง ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ไม่เคยขาดกำลังใจเลยและโดยเฉพาะเวลาที่น้องไม่สบายนะคือกำลังใจจะมาอีกเป็นทวีคูณเพราะด้วยความห่วงใย ของบรรดา FC นี่เองที่มีต่อน้องนะคะ เวลาที่ น้องนะคะลงคลิปมาเนี่ยโอ้พ่อพ่อแม่แม่ก็เข้าไปให้กำลังใจกันเลยอยากให้น้องพักผ่อนอยากให้น้องแบบว่าถนอมเสียงเยอะๆอยากให้นอนเยอะๆอยากให้ทานอาหารที่มีประโยชน์นู่นนี่นั่นต่างๆนานานั่นก็คือความหวังดีแค่นั้นเองค่ะความหวังดีที่เขามีต่อน้องเพราะว่าความรู้สึกของเขาเอ็นดูเด็กคนนี้เหมือนลูกเหมือนหลานนะคะ เวลาที่ลูกหลานของเขาไม่สบายก็อย่างนี้แหละอาจจะมีจู้จี้จุกจิกไปบ้างแต่นั่นคือความห่วงใยทั้งนั้นเลยไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นเลยบางทีมันอาจจะดูเยอะไปสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบหรืออาจจะแบบว่าก้าวก่ายจู้จี้จุกจิกไปสำหรับคนที่อยากจะบูลลี่อ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขาไม่ได้รู้สึกรักหรือว่าห่วงใยก็จะไม่มีความปรารถนาดีเหล่านี้อย่างแน่นอนแต่ว่าเด็กน้อยคนนี้ก็น่ารักค่ะก็รับรู้ได้ถึงความหวังดีของพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องก็พยายามที่จะดูแลตัวเองอยู่ตลอดเลยดังนั้นนี่คือสิ่งที่ตอบแทนความปรารถนาดีของทุกๆคน ฟ้าใหม่แล้วปีใหม่แล้วนะคะแต่ความน่ารักของเด็กคนนี้ก็ยังคงครองใจของทุกๆคนอยู่เห็นไหม ปีใหม่หลายๆคนก็ได้ไปเคาน์ดาวน์กันที่บ้านของน้องและก็ได้ร่วมในการขึ้นบ้านใหม่ด้วยแม่โชคดีหลายชั้นจริงๆเลยค่ะและหลายๆคนนะคะกลับมาโอ้แบบ มาก็เรียกอะไรล่ะมาเล่าสู่กันฟังไปมานะแต่ว่าไม่กล้าเข้าไป รบกวนไม่กล้าเข้าไปถ่ายรูปแอบดูอยู่ห่างๆคือเห็นน้องน่ะรับแขกเยอะมีคนมาหาเยอะไงก็เลยไม่อยากจะเข้าไปกวน ขอให้กำลังใจอยู่ห่างๆนี่คือพวกเราเหล่า FC พลังมดกันค่ะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลแต่กำลังใจของเราก็ส่งไปหาน้องอยู่ตลอดเลยขอให้น้องอุ๋งอิ๋งและก็ครอบครัวและทุกๆคนนะคะจงมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้รักษาความดีรักษาความน่ารักแบบนี้ไปตลอดและรับรองว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็จะมี FC ที่เข้ามาให้กำลังใจเพิ่มขึ้นและก็เพิ่มขึ้นอีกมากมายค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและไม่ลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆด้วยเด้อค่ะและฝากอีกนิดนึงนะคะ ช่วยไป ดูคลิปของช่องคลื่นเสียงฟ้าใสให้หน่อยนะคะเพราะว่ายังปิดการมองเห็นอยู่เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ